สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการแก้ไขเอกสาร เมื่อคุณครูนะครับดาวน์โหลดไฟล์ลงมาแล้วนะครับ คุณครูก็จะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word นะครับตัวนี้แล้วก็คู่กับไฟล์หน้าปกนะครับ จะมีไฟล์ที่เป็น Photoshop แล้วก็ไฟล์ PowerPoint ให้นะครับ การแก้ไขไฟล์เอกสารนะครับดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาได้เลยครับ มาในส่วนของเนื้อหาของเอกสารนะครับ เพิ่มลบพิมพ์แก้ไขได้เลย ทีนี้นะครับเวลาที่ต้องการที่จะเปลี่ยนหน้าคั่นของเอกสารนะครับ ในส่วนนี้นะครับทางเพจของเราก็ทำเพื่อให้คุณครูเปลี่ยนสีหรือลบในส่วนที่คุณครูไม่ต้องการออกได้เลยนะครับ ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ตามความต้องการของคุณครูเอง หากคุณครูไม่ชอบพื้นหลังนะครับ ในธีมหรือว่าโทนสีแบบนี้นะครับ คุณครูก็สามารถคลิกเปลี่ยนสีได้เองเลย โดยที่ทำการนะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับ มาตรงรูปถังสีนะครับ จากนั้นมาที่ gradient ครับ เลือกคำสั่งสุดท้ายนะครับ จะได้หน้าต่างการเปลี่ยนสีตรงนี้ขึ้นมา ทีนี้เวลาที่จะเปลี่ยนสีนะครับ คลิกเลือกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีทางด้านบนของหัวพื้นหลังภาคผนวกก่อนนะครับ เราก็มาที่ถังสีเลือกชุดสีที่โปรแกรมตั้งค่ากำหนดเริ่มต้นมาให้นะครับ หรือจะเลือกสีได้เองนะครับ โดยที่กดเพิ่มตรงนี้นะครับ จะได้หน้าต่างสีตรงนี้ขึ้นมานะครับ คุณครูสามารถเลื่อนหาสีที่คุณครูชอบได้เลยครับผมก็จะขอเลือกเป็นสีเหลืองแล้วกันครับ แล้วก็พื้นหลังข้างล่างนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวประมาณนี้ครับ สีข้อความอะไรแก้ไขได้หมดนะครับ ในกรอบพื้นหลังตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันครับ พื้นหลังนะครับที่เป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ ก็มีการเตรียมนะครับเอาไว้ให้คุณครูถึง 4 แบบนะครับ หน้าคั่นเอกสาร หากคุณครูไม่ชอบนะครับ ในแบบที่ธีมเทมเพลตของชุดนั้นนะครับ คุณครูก็สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ โดยนะครับวิธีเปลี่ยนนะครับ เลือกรูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับ มาที่รูปภาพ ให้เมาส์นะครับ ชี้ไปที่รูปภาพขึ้นสัญลักษณ์เป็นลูกศรสี่ทิศทางแบบนี้นะครับ แล้วให้คลิกขวาครับ จากนั้นมาที่ถังสีเหมือนเดิมครับ กดลงมาครับ จากนั้นเลือก Texture พื้นหลังครับ แล้วก็ทำการเปิดหน้าต่าง Texture ขึ้นมาครับ วิธีที่จะเปลี่ยนนะครับ หรือแทรกรูปภาพไปที่ Insert ครับ เลือกไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ ไปที่คุณครูดาวน์โหลดหน้าคั่นเอกสารมานะครับ สมมุติผมจะเปลี่ยนเป็นหน้าคั่นแบบที่1นะครับ คุณครูก็มาเลือกภาพพื้นหลังตรงนี้ได้เลย คลิกที่ Insert ครับ คุณครูก็จะได้ภาพพื้นหลังหน้าคั่นเอกสารตัวนี้มาใหม่ คุณครูก็สามารถลบออกไปเลยนะครับ คุณครูก็จะได้หน้าคั่นเอกสารแบบนี้นะครับ สีข้อความนะครับที่เป็นภาพตัวนี้นะครับ คุณครูนะครับจะเปลี่ยนสีข้อความนะครับให้เข้ากับธีมของเล่มนะครับ ให้คุณครูไปที่โฟลเดอร์หน้าคั่นเอกสารก่อนครับ ไปที่ไฟล์หน้าคั่นนะครับ ที่คุณครูดาวน์โหลดมาดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นคุณครูจะเจอไฟล์ที่เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ และไฟล์ Photoshop นะครับ หากคุณครูมีความถนัดในโปรแกรมไหนก็สามารถเลือกโปรแกรมนั้นได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างโดยการแก้ไขในโปรแกรม PowerPoint นะครับ คุณครูก็กดเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ คลิกเลือกแก้ไขไฟล์ก่อนนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะสามารถแก้ไขข้อความนะครับ และสีข้อความได้เลยนะครับ หน้าอื่นๆก็จะเรียงลงมาให้ถึงเอกสารอ้างอิงสุดท้ายนะครับ คุณครูสามารถเปลี่ยนได้ทุกหน้าเลยนะครับ ส่วนรูปภาพนะครับ ตรงไหนที่คุณครูไม่ชอบ สามารถเคลื่อนย้าย เพิ่มขยาย หรือว่าลบออกนะครับ สามารถแทรกรูปภาพของคุณครูเองได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่คุณครูนะครับ แก้ไขในส่วนของหน้าคั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ จะทำการเซฟนะครับ เป็นรูปภาพออกไปใช้งานในโปรแกรม Word นะครับ มาที่ไฟล์นะครับ จากนั้นเลือก Save As เลือกที่อยู่ที่จะเก็บไฟล์ครับ พอได้หน้าต่างนี้นะครับ ให้เลือก Type นะครับ นามสกุลไฟล์นะครับ เปลี่ยนเป็น JPEG นะครับ JPEG ตัวนี้นะครับ เลือกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นคุณครูก็เลือกตำแหน่งไฟล์ที่คุณครูจะเก็บนะครับ ผมจะได้หาง่ายๆ ผมเลือกตรงนี้ จากนั้นกด Save ครับ โปรแกรมนะครับจะถามว่าจะเซฟ ทุกสไลด์หรือเอาเฉพาะสไลด์ปัจจุบันนะครับ ผมจะเอาออกทั้งหมดนะครับเลือกเป็น all slide ครับ เมื่อทำการเซฟเป็นรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนหน้าต่างนี้ขึ้นมา จากนั้นให้กดโอเคครับ เราก็สามารถไปที่โปรแกรม Word ของเรานะครับ เลือกรูปภาพนะครับ นำเมาส์ไปชี้ที่รูป เลือก คลิกขวาครับ ไปที่ รูปถังสีครับ เลือก Texture ครับ เปิดหน้าต่าง Texture ขึ้นมาครับ มาเลือกที่ Picture นะครับ รูปภาพ กด Insert ครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ที่คุณครู เซฟไฟล์เอาไว้นะครับ เลือกรูปภาพที่จะแทรกครับ จากนั้นกด Insert ครับ คุณครูก็จะได้ภาพพื้นหลังนะครับ สีข้อความที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ในส่วนของการแทรกเอกสารนะครับ วิธีเพิ่มรูปภาพนะครับ สัญญาจ้างนะครับ ลบกรอบคำแนะนำออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ภาพพื้นหลังตัวอย่างตรงนี้ลบไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับไปเปิดไฟล์ที่ เป็นเอกสารของคุณครูนะครับนำมาแทรกในเอกสารนะครับ วิธีแทรกก็คือ คลิกเลือกรูปภาพครับ กดแช่แล้วก็ ลากมาเปิดในโปรแกรม Word ได้เลยนะครับ กดวางหนึ่งครั้งนะครับ บางที่นะครับไฟล์ของคุณครูนะครับ อาจจะมีขนาด เล็กไปนะครับ หรือว่าใหญ่ไปนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถย่อขยายรูปภาพได้เลยนะครับ จัดตำแหน่ง องค์ประกอบตามที่คุณครูชอบนะครับได้เลย ในกรณีที่ เอกสารของคุณครูนะครับ มีเนื้อหามากกว่า 1 แผ่นนะครับ ตรงนี้คุณครูก็สามารถเพิ่มหน้า โดยการกด Enter นะครับ เพิ่มหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าเอกสารอื่นๆนะครับ จะไม่มีการเคลื่อนนะครับ เมื่อคุณครูเพิ่มเอกสารหรือว่าเพิ่มหน้าต่างในส่วนนี้ครบแล้วนะครับ หน้าต่างอื่นๆก็ ทำการแก้ไขเหมือนกันครับ ถ้าคุณครูมีสำเนาทะเบียนบ้าน คุณครูก็ทำการสแกนนะครับ เปิดรูปภาพแล้ว ก็นำมาแนบในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ลบคำสั่งตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ วิธีเพิ่มเกียรติบัตรนะครับ วิธีการแทรกเกียรติบัตรนะครับ ในเทมเพลตตัวนี้นะครับ ก็ให้คุณครูนะครับเลือกที่ กรอบเกียรติบัตรตัวนี้นะครับ คลิกขวาครับ จากนั้นเลือก Change นะครับ Change Picture จากนั้นเลือก ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่อยู่ในคอมของเรานะครับ ก็คือตัวแรกครับ จากนั้นให้คุณครูไป ทำการเปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่คุณครูทำการเก็บไฟล์เกียรติบัตรเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่ตัวเกียรติบัตรนะครับ กด insert ครับ พอมาได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ คุณครูก็สามารถขยายหรือย่อได้นะครับ โดยวิธีการนะครับเลือกไปที่ Picture Format นะครับ จากนั้นเลือกที่ Crop ครับอย่ากดที่ข้อความนะครับ ให้คุณครูกดที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมาก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะครับทำการ คลิกขวานะครับ ไปที่ Change Picture ครับ เลือก แล้วก็เลือกเกียรติบัตรครับ กด Insert ถ้ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งกรอบของเทมเพลตที่ตั้งเอาไว้เราก็แก้ไขเหมือนเดิมครับ ไปที่ Crop ครับ ขยายมันขึ้นมาครับ เลือกตำแหน่งให้เหมาะสมนะครับ ก็ได้แล้ว หากคุณครูนะครับ มีเกียรติบัตรมากกว่า นี้นะครับ คุณครูก็ทำการเพิ่มหน้าครับกด Enter ครับ กด Enter เพิ่มหน้าครับ เมื่อคุณครูกด Enter ลงมาแล้วนะครับ ตัวเกียรติบัตรมันก็จะตกลงมาอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้คุณครูทำการเลือกไฟล์นะครับ สองไฟล์นี้แล้วก็เคลื่อนตำแหน่งขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คุณครูเลือกที่เกียรติบัตรนะครับ กดชิปที่แป้นพิมพ์ค้างไว้ครับ แล้วคลิกเลือกเกียรติบัตรที่ 2 ครับ เพื่อทำการคัดลอกกรอบพื้นหลังของกรอบเกียรติบัตรนะครับ จากนั้นกด Ctrl บวก C ครับ นำ สัญลักษณ์ของเมาส์นะครับ มาคลิกในหน้าต่างที่คุณครูเพิ่มเอาไว้นะครับ จากนั้นกด Ctrl บวก V ครับ เพื่อทำการวาง คุณครูก็จะได้กรอบเกียรติบัตรตัวนี้มานะครับ จากนั้นคุณครูก็สามารถ แทรกเอกสารเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ โดยการนะครับทำซ้ำนะครับ วิธีก็คือคลิกขวาที่รูปภาพนะครับ เลือกตำแหน่งที่อยู่ครับ คุณครูก็ไปเลือกเกียรติบัตรเข้ามาได้เลยนะครับ ทำการแก้ไขปรับตำแหน่งได้เลยนะครับ ตามที่คุณครูชอบ ในส่วนนี้แก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมลบนะครับกรอบข้อความ ที่เป็นคำสั่งตรงนี้ในเทมเพลตของเรานะครับ ลบออกได้เลยนะครับ ปรับให้สวยงามตามความต้องการของคุณครูได้เลยครับ เอกสารอ้างอิงนะครับ ในข้อ 5.1 คุณครูก็สามารถเขียนอธิบายได้เลยนะครับ ห้ามเกิน 3 หน้ากระดาษนะครับ หากเกินนี้ก็จะได้คะแนนที่ 0 คะแนนครับ เมื่อคุณครูใส่เนื้อหาของคุณครูครบแล้วนะครับ คุณครูก็ลบข้อความที่เป็นสีแดงตัวนี้ออกได้เลยเช่นกันครับ ตัวอย่างตรงนี้นะครับ คุณครูก็สามารถลบออกหรือว่าคลิกขวาแทรกรูปภาพของคุณครูเองได้เหมือนกันครับ หากเอกสารมันเกิน 3 หน้า แต่ว่าข้อความตรงตำแหน่งตรงนี้ของคุณครูไม่พอ คุณครูก็สามารถลบในส่วนนี้ออกได้เลยเช่นกันครับ แล้วก็ภาพพื้นหลังนะครับ เข้าไปแก้ไขโดยวิธีการนะครับ ให้คุณครูนะครับดับเบิลคลิกไปที่หัวกระดาษครับหนึ่งครั้งนะครับ คุณครูก็จะเข้ามาในส่วนของ คำสั่งหน้าต่างพื้นหลังนะครับ หากรูปภาพ ตรงเนี้ยนะครับ มันไปบังข้อความเนื้อหาของคุณครู คุณครูก็สามารถ ทำการ ย่อมันลงนะครับ หรือว่ากดลบออกไปได้เลยนะครับ เมื่อคุณครูแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็ออกจากคำสั่งหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการเลื่อนลงมานะครับ คลิกในส่วนหัวกระดาษนะครับ ข้อความ จากนั้นก็คลิกเลือกที่ว่างครับ คุณครูก็จะออกมาจากคำสั่งนะครับ ในส่วนของ เกียรติบัตรอื่นๆนะครับ คุณครูก็สามารถแก้ไขนะครับ เหมือนกันกับวิธีแทรกเกียรติบัตร ได้เลยครับ